Lots wow. of wow. อะไรครับผมไม่ถ่ายหรอเนี่ยนะเช่อว่าเพ่ังมีอยู่ไมับท่จะพูดเชีรรางวัลทุดท้าเบื่อใจดีอวเราพูดสนับสนุนนะครับกิจกรรมของเรา โอ้โหเดืนปีมีครับเดือนนี้ได้่ประกาศรางวัลเลยนะครับเอโอ้โหสุดยอดเลยะีดีกับทุกๆคนเลยนะครับใช่แล้วนะครับผมเชื่อเลยครับว่าปีหน้าอะไนะทุกคนจะต้องรุ้นรันกแนนครับรอารับพรายเฉพาะเองอะไรโดยากับสอเวในปีหน้าน่นคือ2พันสบหาครับแต่ปีนี้ต้องมาลุก 고 <목소리나> ขอบคุณทีคร like ับต like ัวสมาชิกช like ุดอ like ัล <laughs> บั <s hr ugs> <S <s <hr ugs> ้มครับเสื้อผ้าเด็กนะครับแบรนด์บาร์บี้ครับสมารับเด็กแบรนด์โปรเฟครับขอบคุณสมาร์ทเด็กแบรนด์กาเซโบครับบริษัทมืออาชีพของยุโรปนะครับกระเป๋าพิกพิกซิสเตอร์สบายดีครับลาลูสเสื้อผ้าเด็กแบรนด์ลาพามิองครับน้ำมันสินค้าสายการบินแอร์เอเชียเพิร์ลนอนส ليب พิลส์เบเบอร์หลานสเปนเวสั่นตาทีวันแอนด์สุนันำบิครับ รองเท้ามาคิร์สแนลิสซาจอแอลีดีจากโอกิสตูีไริงครสเซอร์วิสเซนนเดตลัส s ุรและนักธรกิจที่ร้านอาหารโยิโนยาเที่หนึจ ไปกับกิจการของเราต้อขอขอบคุณทุกท่านทุ่ความแข็งแกผู้มีเกียรติที่สนับสนุกชม่านที่อยู่ร่วมงานของเราคารับตั้งแต่หลายท่างและคิปและโรงมเนเชลีกับทั้งสองพันสิจดนะครับวันนี้หมอเวลาแล้วครับผมขอ